สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 2 ห้อง 2 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ได้คิดค้นนวัตกรรมชื่อ ยืดหนังนวดหินกระตุ้นโลหิต 2 in 1 อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ดร.กฤษณกมล รักยาสกุล ในรายวิชาการพยาบาลผู้สูงอายุค่ะ
หลักการและเหตุผล ปัจจุบันคนไทยเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคติดต่อและไม่ติดต่อ ที่มีสาเหตุมาจากการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้องเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด จากข้อมูลสถิติขององค์การอนามัยโลกในปี 2554 พบว่า มีผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจ 7.2 ล้านคน หรือคิดเป็น 12.2% ของสาเหตุการเสียชีวิตทั้งหมด โดยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดประมาณ 450 รายต่อวัน เสียชีวิตชั่วโมงละ 2 คน โดยปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้แก่ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ การสูบบุหรี่ ความเครียด การไม่ออกกำลังกาย การไม่กินผักผลไม้ โรคอ้วนลงพุง ดังนั้นเราจึงคิดค้นนวัตกรรมยืดหนังนวดหินกระตุ้นโลหิต 2 in 1 เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตไปพร้อมๆกัน เนื่องจากการที่ผู้สูงอายุมักปวดเมื่อยร่างกาย จึงทำให้ผู้สูงอายุเคลื่อนไหวร่างกายลดลง ไม่ค่อยออกกำลังกาย จึงส่งผลให้ไม่เกิดการเผาผลาญอาหารที่ทานเข้าไป จึงสะสมให้เกิดโรคอ้วนและการสะสมไขมันตามมาทำให้เกิดพยาธิสภาพเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ จากเดิมจะเป็นการดึงยางธรรมดา อาจจะนั่งหรือยืนเฉยๆในการใช้งาน ในนวัตกรรมของเรานั้น จะเพิ่มหินบริเวณฐาน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบริเวณเท้า และสามารถดึงได้หลายทาง มีราวที่สามารถจับเพื่อประคองตัวผู้สูงอายุ ป้องกันการล้มได้
วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย 2. เพื่อช่วยผ่อนคลายความเครียด 3. เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุมีการเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น วัสดุและอุปกรณ์ แผ่นไม้ กาว หิน หนังยางถัก ไม้ไผ่ยาว 1 เมตร 5 อัน ไม้ไผ่ยาว 80 เซนติเมตร 2 อัน ไม้ไผ่ยาว 60 เซนติเมตร 1 อัน ไม้ไผ่ยาว 20 เซนติเมตร 2 อัน ตะปู ค้อน ลวด ผ้ากระสอบสีฟ้า
อุปกรณ์ยืดหนังนวดหินกระตุ้นโลหิต 2 in 1 มี 2 ส่วน คือ ส่วนที่ใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อออกกำลังกาย และส่วนที่เป็นพื้นหินสำหรับนวดเท้า เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด 1. ส่วนที่ใช้ในการบริหารกล้ามเนื้อมีที่จับอยู่ 2 แบบ คือ ที่จับแบบเส้นใช้ออกกำลังกายแขนทีละข้าง โดยยกแขนดึงหนังยางสลับกันซ้ายขวา ที่จับแบบยาวใช้ออกกำลังกายแขนสองข้างพร้อมกัน 2. ส่วนที่เป็นพื้นหินสำหรับนวดเท้า เป็นส่วนที่ให้ผู้สูงอายุยืนย่ำเท้า เพื่อนวดบริเวณฝ่าเท้า หรือสามารถกดจุดที่ผู้สูงอายุมีอาการปวดได้ โดยท่าแนะนำในการทำกายบริหารมี 5 ท่า ดังนี้ ท่าที่ 1 ยืดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้า จากนั้นงอแขนเอามือแตะหัวไหล่ 10 ครั้ง โดยใช้ที่จับแบบยาว ท่าที่ 2 ยืดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้า แล้วกางแขนออกด้านข้างให้ขนานลำตัว 10 ครั้ง โดยใช้ที่จับแบบสั้น ท่าที่ 3 ยืดแขนขวามาด้านหน้า แล้วพาดไปด้านซ้าย จากนั้นงอข้อศอก แขนด้านซ้ายพาดที่แขนข้างขวา แล้วดึงไปด้านซ้าย ค้างท่าไว้นับ 1-10 จากนั้นสลับข้าง ค้างท่าไว้นับ 1-10 ท่านี้นะคะ ช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณสะบักด้านหลัง ท่าที่ 4 มือจับราว ยืนลงน้ำหนักเต็มที่ที่ขาข้างหนึ่ง งอขาเล็กน้อย จากนั้นยืดขาอีกข้างมาข้างหน้า วางเท้าลงด้วยส้นเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น ค้างท่าไว้นับ 1-10 จากนั้นสลับข้าง ค้างท่าไว้นับ 1-10 ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อน่องด้านหน้า ท่าที่ 5 เอามือสองข้างเกาะที่ราว ขาข้างหนึ่งก้าวไปด้านหน้า งอเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้า ขาอีกข้างอยู่ด้านหลัง ยืดตรงโดยไม่เปิดส้นเท้าออก หลังตรง แล้วค้างท่าไว้นับ 1-10
การทดลองใช้นวัตกรรมก่อนการนำไปใช้จริง จากการใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อแขนในการดึงยางยืด ช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณไหล่และแขนมีความยืดหยุ่นแข็งแรง ในการยืนมีหินบริเวณฐาน เพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต นวัตกรรมสามารถใช้จริงและปลอดภัย มีราวเพื่อป้องกันการหกล้ม และใช้ค้ำในการเดินย่ำ
ผลของการใช้นวัตกรรม จากการที่ใช้บริเวณหินที่เสมอกัน จะผ่อนคลายเมื่อเหยียบ การดึงยางยืดให้ใช้แรงพอประมาณ ไม่ออกแรงมาก และสามารถทำได้หลายท่า สะดวกในการออกกำลังกาย